สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอัปเดตเส้นทางนะครับที่จอดรถนะครับผม อ่ะต้องย้ำทุกในทุกๆคลิปนะครับผมว่าทางเข้ามาจอดรถอยู่ตรงไหนนะครับ เราขับรถมาถึงตรงสะพานแล้วนะครับถ้ามาจากบ้านเขตน้อยหรือมาจากพิเพชรบูรณ์นะครับผมวิ่งมาไปทางพิษณุโลก ก็จะอยู่ขวามือนะครับผมเราก็ตีไฟเลี้ยวขวาเดี๋ยว คาดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะมาทำ กลวยทางเลี้ยวให้อยู่นะครับผม เดี๋ยวประสานอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ามาจอดข้างในข้างบนโน้นนะครับผม หันกล้องไปเลยเดี๋ยวบรรยายไป นะครับข้างบนโน้นนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่ามาจากทางพิษณุโลกวิ่งเข้าเพชรบูรณ์ก็อยู่ซ้ายมือเลย ก็เลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆนะครับทีนี้หินนี่ยังยังเทไม่แล้วเสร็จนะครับผมแต่คิดว่าภายในพรุ่งนี้ก็คงเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกานะครับผม ก็เทได้ได้ครึ่งทางพูดง่ายๆเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งแต่ทางเข้ามามาถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าฝนตกตรงนี้มันชอบลื่นนะครับผม อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปทางโน้นนะครับ เดี๋ยวดูเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับแน่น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 ดีอยู่ครับหินแบบนี้มันก็ วิ่งง่ายอยู่ครับ อืม ไปเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านบนเลยนะครับ ตรงขวามือผมเนี่ยก็จะเป็นพวกขายของอะไรนะครับผม อ่าก็จะมีร่มไม้ให้นะครับผมนี่มีร่มไม้ไม่แดด สบายสบาย นะครับ อ่า อันนี้เป็นหินเวลาเขาเทพวกคอนกรีตเทลาดยางนะหินแบบนี้ เออนี่เลย แน่นๆครับ อ่ายิ่งฝนตกยิ่งแน่น ยิ่งโดนฝนยิ่งแน่น อ่า มา ขึ้นมาข้างบน นี่ นะครับ ก็มีรถหนึ่งคันนะครับผมที่จอดอยู่นะครับผม มีหนึ่งคันนะ พอขึ้นมาแล้วข้างบนก็จะเป็น ลานหญ้านะครับผมเออก็ ไม่มีเละครับผมเพราะว่ามันเป็น มันเป็นแบบว่าพื้นแน่นอยู่แล้วแล้วก็มีหญ้า นะครับก็ขึ้นมาจอดได้เลย เดี๋ยวเขาจะทำล็อกให้นะครับผมเรื่อยๆไหมมีปอฟางครับปอฟางทำล็อก แล้วก็น่าจะได้อยู่วันสักร้อยคันอยู่มั้ง นะครับ ข้างบนนี้นะครับ อืม นี่ วันนี้นะครับผมเส้นทางที่เดินไปหาพญาเขกผมก็ไปถ่ายมาแล้วก็ ถือว่าเสร็จหมดนะครับผม แต่โดนฝนก็ยังเละอยู่นะครับมันต้องเดินให้แน่นก่อนอีกอีกรอบหนึ่ง คือต้องมีแบบนักท่องเที่ยวมาเดินประมาณสักสามวันนะ มันก็จะแน่นเลยนะครับผมทีนี้อะไรนะ โดนฝนไปก็จะไม่เป็นอะไร แต่นี่ดินมันขุดมาใหม่พอมันขุดมาไปปุ๊บมันเป็นช่วงดินเหนียวมันก็จะเหนียวมากๆเลย นะเออ เอาก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับทุกคนทีนี้นะครับ ก็สามารถแบบว่า วิ่งขึ้นมาได้ สบายๆนะครับไม่ลื่นไม่ลื่นแล้ว ไม่ลื่นไถลแล้วนะครับ อืม นี่ เดี๋ยวส่วนป้ายเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะทำให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะ ก็ติดตามเรื่องราว พญาเขกนะครับผม ที่แม่น้ำเขกน้อยเนี่ยนะครับหลายคนก็ได้โชคได้ลาภได้สุขภาพได้หน้าที่การงานนะหลายคนก็ขอเข้ามานะครับอืมคนที่ขอได้ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบเออมีบุญสัมพันธ์อธิษฐานจิตถึงอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็แล้วแต่คนจะเชื่อนะครับผมแล้วคนจะ อธิษฐานนะครับคนที่หวังแต่เลขแต่เบอร์อย่างเดียวบางทีก็ อาจจะแบบเข้าไม่ถึงนะครับ โลภมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไป นะครับ ผมก็ยังคงอยู่สถานที่นี้นะครับก็ช่วย เจ้าหน้าที่ดูแลนะครับเขาก็ทำป้ายให้นะ คนที่ อยู่ดูแลสถานที่นะครับผมก็น่าจะมีประมาณสี่ สี่ห้าคนนะครับที่จะมีป้ายเป็นเจ้าหน้าที่ดูแล นะครับผมตรง ลานแก้บนบวงสรวง ลานสักการะเนี่ยนะครับ อืม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ติดตามมันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ก็ให้ได้ดูให้ได้รู้เส้นทางนะครับผมตรงนี้ว่าสามารถวิ่งเข้ามาจอดรถได้แล้วนะครับ อืม ส่วนแผงลอตเตอรี่นะครับผมขายตรงนี้นะ ขึ้นมาจอดรถนะครับผมเดินลงมาซ้ายมือเลยแผงลอตเตอรี่เรียงกันสำราบเลยนะครับ นี่ นี่ นั่งเรียงกันเลยนะครับเป็นแถวเลยนะครับผมนี่ สิบล็อก อืม เรียงกันไปเลยสิบล็อก ประมาณยี่สิบแผง ส่วนแม่ค้าของกินนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมาขายกันเยอะหรือเปล่าวันแรกนะนี่ อ่าที่ปักไม้ไว้นะครับฝั่งนู้นเลย นะครับ อืม โอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบขับรถขึ้นมาดูนะ ลองมายืนมายืนมายืนถ่ายตรงนี้ไหมน่าจะถึงกันอยู่ อันนี้ เดี๋ยววิ่งวิ่งรถให้ดูก่อนสักรอบหนึ่งว่ามันแน่นไหมมันจะแบบขั้วค่าขั้วค่าหรือเปล่า ยืนรอตรงนี้เลย ไม่น่าจะได้อยู่ อืม นี่นะครับไม่รู้ว่าเสียงถึงกันหรือเปล่านะสัญญาณ สามสิบเมตรก็น่าจะได้อยู่นะ ระยะสามสิบ เดี๋ยวทดสอบก่อน ทดสอบทดสอบ เดี๋ยวจะขึ้นลงไปกลับรถ โอเค ทดสอบเลย ปื๊ดนะครับผม เหยียบมาแล้วก็เหยียบปื๊ดเลยนะครับผมเนี่ย ฟืดเลยไม่มีฟรีครับ ไม่มีฟรีได้นี่นะครับผมขึ้นมา แล้วก็ รถได้เลยนะครับ ตายครับ รถขึ้นมาเหยียบอะไรยากมาตาย อันนี้เวลาลงนะครับทุกคนเนี่ยเวลาลงนะครับ ลงแบบนิ่มๆนะครับผมช้าๆนี่ ยังไง นี่ ยังกับฝึกขับรถใหม่นะครับ นี่ โอเค อ่ะโอเคเดินตามไปโน่นเลย เดี๋ยวไปออกโน่นเลย เดินตามไปเลย ให้ตากล้องเดินตามนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมมาเก็บของตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ห้องน้ำก็อยู่ซ้ายมือผมนั่นแหละนะครับทั้งหมดสามห้อง โอเค โอ้โห หิวข้าวยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยนะครับทุกคนนะ ไม่ได้ห่อข้าวมาวันนี้นะครับกับข้าวมันหมดแล้ว ต้องไปซื้อ
เป็นยังไงทดสอบแล้ว
ก็ ขับ ดีกว่าที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามันก็แน่นนะมันก็ขับเหมือนรถเหมือนถนนทั่วๆไปอ่ะนะครับผมเพราะว่ามันหนึบแล้วนะครับแต่เหลือข้างบนนี่แหละนะครับแต่ดีว่าฝนยังไม่ได้ซ้ำลงมา แต่วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะที่พายุเข้า นะครับไม่รู้ว่า สิ้นเดือนนี้จะเข้าอีกมาอีกหรือเปล่าเราไม่รู้ไง นะครับ โอเค อ้าวรถรถขนหินมาแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวก็จะเทตรงนี้เนาะโอเคงั้นก็รอเลย รถเราออกไม่ได้เลย <laughs> ต้องรอ
ออกออกได้อยู่พี่จะไปยังก็ไปเดี๋ยวให้เขามากลับรถนี่พี่ออก
อ่าโอเคผมออกไปก่อนแล้วกัน อ่าเดี๋ยวออกไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเขา มันคันเท่าไหร่เนี่ย
คันละห้าคิวพี่
อ๋อคันละห้าคิว โอเค โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอยากเห็นทะเบียนรถขนดินไหม เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่าเอากล้องมา ให้ดู นี่นะครับ อ่านี่ทะเบียนรถนะครับผม สวัสดีครับ